โอ้โหโอ้ดูพุงในหน่อยดิ เอาโอ้ลอกคราบนี่หว่าทุกคนดูดิ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่ามึงจะโตขึ้นอีกแล้ว <laughs> กบลอกคราบเนี่ยก็คือน้องกบโตขึ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูก่อนดูก่อน จับเทเลยดีไหม บึ้มบึ้มเขาให้ <laughs> โอ้โห เอเล่เอเล่เลยนะครับ ทุกคนดูนี่โอ้ยเป็นตาเอาไปป่นมากเลยเนี่ยเมนูอะไรดี ต้มยำผัดเผ็ดหรือป่นกบดีไอ้วัฒนยุวัฒนยุโอ้ยจับวัฒนยุหน่อยนะครับเอ้พวกมึงก็ใจเย็นดีโอ้ยรีบไปไหนเนี่ยแป๊บนึงให้กูถ่ายก่อนเอาแล้วแต่ละตัวนี่ก็อยู่ไม่สุขซะด้วย <laughs> นู่นอูดไปนู่นแล้วนู่น เฮ้ยอูดมาก่อนมารวมกับเพื่อนดิอูดเฮ้ยจับอูดมาแล้วเอาเรียงหน้ากระดานนะครับ เราจะเรียงหน้ากระดานถ่ายรูปกบกัน ไม่รู้ว่าจะทำได้สำเร็จไหมนะครับโอ้ยนี่นิ่งอยู่นะ เห็นปะเอ้ยอีกตัวมาอีกตัวไปอีกตัวมาอีกตัวไป <laughs> เฮ้ย แป๊บนึง อูดนิ่งโอ้ยวัฒนยุนิ่งก่อนเอาแล้วมันจะได้ถ่ายไหมชาตินี้เนี่ยเอาจัดระบบไหมแป๊บนึง โอ้ยไอพี่เบิ้มมึงจะเดินทำไมพี่เบิ้มโอ้ยดูนะทุกคนดูดิดื้อทุกตัวเลยไอโอน่ารักสุดแล้วเนี่ยโอนิ่งมากใช่ไหมโอ โอ้ยเอาโอ้เอาโอ้ยพี่เบิ้มโอ้ยโอ้ยไอโอมึงก็เอาด้วยแล้วเนี่ยมึงเดินได้2 ก้าวมึงยังจะเอากับเขาด้วย ปาติโทเอาวัฒนยุกูไปแล้ววัฒนยุกูไปแล้ว <laughs> เอาเบียดอ่างเว้ยจะไปไหนเนี่ยถอยมาก่อนโอ้ยวันนี้เราจะพาน้องกบมาเดินเล่นนะครับโอ้ยดูหน้าตา <laughs> มาพี่เบิ้มมาถอยมา โอ้ยพี่เบิ้มเอ้ยโอ้ยอุดไปแล้วอุดไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกบกูแต่ละตัวเฮ้ยมานี่ดิวัฒนยุโอ้ยมึงเนี่ยได้ข่าวว่าป่วยพอหายป่วยแล้วก็ดื้อเอาไอ้ห้าวไอ้ห้าวดูไอ้ห้าว <laughs> เฮ้ยห้าวนี่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะนายเนี่ยอูดเอ้ยดื้อเหมือนกันอูดเนี่ยอุ้ยดูเบียดอ่างไปแล้วเนี่ยห้าวไปแล้วห้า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 วโอ้โห ห้าวสมชื่อจริงๆเลย <laughs> อ่ะลงไปเราก็พาน้องกบนะครับเดินเล่นอยู่อย่างนี้แหละนะแล้วก็จับเข้ามาโดนน้ำนะครับวันนี้พาน้องกบผ่อนคลายใช่ไหมโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไปไหนเนี่ยลูกพี่ฮะ อย่ามายุ่งกับกูนุช <laughs> แน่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 เบียดอ่างโอ้ยออกมาก่อนมันเข้าไปทำไม โอ้ยมึงคิดว่ามึงหนีไปแล้วมึงจะรอดต้มยำไหมเนี่ยฮะ ไปกลับไปหาเพื่อน มาพี่เบิ้มมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยลูกโอ้กลับไปหาเพื่อนเลย มา เบียดอ่างเบียดอ่างโชว์สเต็ป <laughs> เบียดอ่างโชว์สเต็ปแล้วทุกคนเมื่อกี้ <laughs> ไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังระวังแล้วพวกมึงทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะไอ้ห้าว โอ้ยไอ้ห้าว <laughs> นี่ก็โอ้ยโอ้เยี่ยว โอ้โหเอาโอ้โอ้ไปไปไปโอ้เดินไปงึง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 โอ้โห <laughs> งึงงึง ดูอุ้ยอุ้ยนี่เป็นไงเดินแข่งกับห้าวไหมเดินแข่งกับห้าวไหมนี่โอ้ยโอ้เดินได้3 ก้าวไอ้ห้าวโดดทีนึงถึงเลยนี่ห้าวแซงไปแล้วนะโอ้นะโอ้ยวัฒนยุก็เดินเก่งนี่พี่เบิ้มเอ้ยจับกบมารวมกันครั้งที่180จากนั้นมันก็จะเดินออกไปอยู่ดี <laughs> แต่กูก็จับมันมารวมกันเหมือนเดิม <laughs> อุ้ยดูดินี่เนี่ยช็อตกบเดินนี่เห็นไหมเห็นไหมเอออย่างไอ้ห้าวเดินนะนู่นนู่นนู่นช็อตกบเดินเนี่ยเท่นะผมว่าทุกคน มันแบบน่าดูอ่ะเออ นี่ดูวัฒนยุก็เดินเก่งอยู่นะ โอ้ยอุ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 ้ยพี่เบิ้ม <laughs> ว่าไอ้ห้าวไอ้ห้าวไอ้ห้าวอุ้ยกวนตีนมากเลยไอ้ห้าวเนี่ย <laughs> ใช่ไหมทุกคนโอ้นี่วัฒนยุ ว่ายังไงลูกพี่ ขณะนี้เรามีหมูตอนอยู่ทั้งหมด6ตัวในกะละมังนี้นะครับทุกคนดูดิ <laughs> ผมเพิ่งไปจับมาใส่ใหม่นะครับผมแล้วก็ปิดไว้ <laughs> นี่เวลามันอยู่รวมกันนี่มันหน้าแบบหน้าคันนี่ขี้แตกอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยเบียดอ่างคึกจริงเลยเราเนี่ยอะลูกพี่อุ้ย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 ดูแต่ละตัวเริ่มคึกละเริ่มคึกฉีดน้ำใส่มันฉีดน้ำใส่มันเลยนู่นนู่นไปแล้วไปแล้วดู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 อุ้ยเบียดอ่าง <laughs> โอ้โหโอ้มึงเนี่ยเดินได้แค่เนี้ยมึงยังอยากจะเดินอยู่ เอาเดินเดินอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเยี่ยวแถมมาด้วยดิโอเนี่ย <laughs> ดูเพื่อนๆมันดูเพื่อนๆนะเห็นป่ะโอ้โหเนี่ยกบผิวนะนู่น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 ไอ้อูดไอ้อูดเดินไกลมากเลย <laughs> เฮ้ยเอาแป๊บนึงนะผมขยับวัฒนยุแป๊บนึงเอาวัฒนยุ เดินเดินเดินลูกพี่เดินเนี่ยนิ่งเฉยเลย เอาเดินวัฒนยุอุ้ยอุ้ยอูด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 ไอ้อูดอูดเดินนู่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 นอูดเดินไกลมากทุกคนผมว่าผมเริ่มเหนื่อยแล้วทุกคนเก็บก่อนดีกว่านะครับ มา โอ้ เอาลงไปเมื่อกี้ไอ้เบียดอ่างนะครับตัวนี้ไอ้โอเดี๋ยวไปหาสหายตัวต่อไปนี่วัฒนยุมาแล้ว ตัวต่อไปอยู่ไหนวะโอ้ยมันเดินอยู่ตรงนี้นี่เองมานี่เฮ้ยพี่เบิ้มตัว อูดมาแล้วอูดมาแล้วนี่อ้วนอองลองอองลองมาแล้วโอ้ยไอ้ห้าวมาหลบอยู่ตรงนี้นี่เองหาตั้งนานมึงเนี่ยเอาลงไปลงไปห้าว โอ้โหวันนี้คือเหนื่อยเหนื่อยสุดๆเพื่อนๆว่าจะพากบมาเดินเล่นแบบชิลๆนะครับผมแต่คนไม่ชิลนะต้องวิ่งไล่จับนะครับผมกลัวว่าน้องกบเนี่ยจะออกไปจากเขตแดนที่ผมกำหนดไว้นะครับเพราะว่าข้างนอกนี่อาจจะมีพวกมดนะครับมดคันไฟอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับเราต้องคอยดูแล้วก็วิ่งไปดูแต่ละตัวถ่ายคลิปนี่เวียนหัวไปหมดเลยนะครับ โอ้แต่ก็สนุกนะครับพาน้องกบมาออกกำลังกายบ้างนานๆทีนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เกมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ